สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ เรื่องราวดราม่าของอุทยานศรีเทพไทยโพสต์พาดหัวข่าวอย่างนี้ครับบอกว่าจบ ดราม่าอารยธรรมทวารวดีพ่อทุกสถาบัน เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับพลโท นันทเดชเมฆสวัสดิ์ซึ่งเคยเป็นหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการพิเศษ ศูนย์รักษาความปลอดภัยหรือ 17 รามอินทรา พลโทนันทเดชได้โพสต์ข้อความลงใน Facebook โดยมีเนื้อหาดังต่อไปนี้นะครับพลโทนันทเดชบอกว่าผมไม่รู้นะครับ ไม่ทราบจริงๆว่าใครเขียนนะครับแต่ชอบมากๆชอบตรงที่เข้าใจไปยืมคำเด็กช่างกลเนี่ยเอามาเปรียบเทียบ บอกว่าอารยธรรมทวารวดีเนี่ยเป็นพ่อของทุกสถาบันชอบคำนี้แหละครับชอบมากพ่อทุกสถาบัน คือข้อมูลอย่างเป็นทางการของยูเนสโกเนี่ยเขาระบุเอาไว้ว่า The Srithep School of Art which later influenced other civilization in Southeast Asia อาณาจักรทวารวดีซึ่งมีศูนย์กลางอยู่ที่ศรีเทพคือรากเหง้าของวัฒนธรรมทั้งหมดทั้งมวลในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ภาคพื้นทวีป ถ้าแปลเป็นภาษาไทยแบบง่ายๆเข้าใจง่ายๆเนี่ยนะครับก็นี่แหละครับอารยธรรมทวารวดีเนี่ยพ่อทุกสถาบันจบนะครับจบดราม่าทั้งปวงคนไทยเราอยู่ตรงนี้มา 1,800 ปีเข้าไปแล้วไม่ต้องไปหาที่ไหนแล้วครับ